สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ๊ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มก็พามาชมทุ่งนาค่ะ พอดีวันนี้เจ๊ตุ่มมาดูนา นาที่เขตประทายนะคะ หว่านเอาไว้หว่านข้าวใหม่เอาไว้ ข้าวงอกแล้วค่ะ พามาชมนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนายามเช้า ฟังเสียงนกแต่แต่แวดด้วยค่ะ แล้วเราไปดูกันนะคะ เจ๊ตุ่มมาดูนามาเลาะนานะคะ อันนี้หว่านใหม่ล่าสุดนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนายามเช้าๆนะคะ หลังฝนตกค่ะ นี่คือบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ดูข้าวโอ้ข้าวงอกดีอยู่ค่ะ ถือว่าข้าวงอกดี ฝนตกค่ะเมื่อคืนฝนตก วานตอนเย็นฝนตก กำลังกำลังแทงหน่อเลยค่ะ ขาวขึ้นมาเนี่ย โอ้งอกดีงอกดี ดีดี ถือว่าดีถือว่าผ่านอยู่นะคะ ข้าวงอกดีมากเลย นี่ค่ะ ถือว่างอกดี ชมบรรยากาศนะคะ ยามเช้า ตุ่มพาเลาะทุ่งเหมือนเดิม โอเคผ่านค่ะ งอกดีมากเลย ปีเอาไปบ้านได้แล้วบ่ได้มาทำไม ตรงนี้ว่ามันกินน้าทำไมมันบางอ่ะ
มันเป็นดินเกตมาใส่ไหน
เนี่ย
จักดินก็ เกตมาใส่บ่บ่ได้เกต ที่เกตมาจน
โอ้ไหนยังไงทงหล่นนากี่ไดยังไงเนาะ
มีเสียทุกที่แหละได้ถุงหนึ่งเสียถุงหนึ่ง แต่ยังได้ถุงหนึ่งถุงนี้ยังก็พอได้
ทงนี้ได้เต็มเต็มเลยปีเนี่ย ดินมันหลวมนะมันเลยบ่งอกดีเนี่ยนี่
เออดินมันฟู ดินเกตมา โอ้ยดินเกตมาเหม็นหมดเลย แต่ว่างอกแล้วมันงามนะมันดินหนามาแต่
ดินดินปุ๋ยดินหนามัน
ดินปุ๋ย ทีนี้ว่าที่บ่ได้กิน เขาถ่ายอยู่
โอ้เต็มแล้ว
ปีหน้าจีเอาคันหน้าออก ปั่นคันนี้ให้ใหญ่ โอ้
กันคันหนุนใหญ่คันนี้ใหญ่ก็จบแล้ว
เออกันสองข้าง ที่ได้หน้าบิ่งใหญ่สองบิ่งเลย มันเสียนี่เดียวบิ่งบ่ได้ที่เต็งนี่แล้ว ต้นนี้ถ้าเต็งงอกวัดเด่น
ทำให้เจ้าบ่แต่งก็รู้อยู่ตัว
โอ้ยว่ามัน ไม่ใหญ่อยู่ขนาดแม้แต่ว่ามัน
อืม อืม ใหญ่ไปไรก็ใหญ่ก็ยกสูงขึ้นตัวเนาะ
ขนาดอันนั้นจีเอียดเนาะจากของจ๋าไปนู่นถึงนู่นจีเอียดมันงอกหมดเนาะ
อืม งอกหมดนะมันได้แต่งมันได้ตบได้แต่งได้นั่นน่า โอ้ยแต่ได้ทำตรงนี้ดีโพดยกขึ้นมานี่ก็แล้ว บ่นั้นก็ยกขึ้นน่ะ
เวลามันบ่หลาย
โอ้ยอันนั้นซ้ำบ่มีเขาเม็ดเขาเลยด้วย นี่ตรงนี้เดินเนี่ย
อันนี้มันเอียดต้องเอาขึ้นอีกมันก็หาย นี่นี่เอียดแท้ๆนี่เอาขึ้นมันยังหายเห็นบ่นี่ จากนี่มาเห็นบ่ เอาขึ้นนี่ มันยังหาย
ทางนี้ก็ยกเด้อนี่ทางนี้ก็ยกทางนี้ก็ยก ยกน้อยเดียวยกจากนี่มานี่น้อยเดียว
ทำหัวผีหลายมันก็บ่ผ่านค่อยมืดมันบ่
หน้าตรงนี้ต้องทำเดือนมิถุนา แต่ปีปีกายนี่ทำลามันก็บ่ผ่านคือกันนั่นแหละ
ปีกายนี่มันบ่ผ่านจักถุงเลยเหรอมันฝนตก
โอ้ยบ่ได้เลยบิ่งเนี่ย
ฮะ อยู่ซำนี่ก็ถือว่าดีกว่าแถวทางบ้านนี้
ชมบรรยากาศทุ่งนานะคะ ชมมาชมนานาฝั่งประทาย ข้าวงอกดีอยู่ค่ะ ฟังเสียงนกแต่แต่แวดนะคะ เราจะดูทำไมมันไม่งอก น่าเอียดนะคะเนี่ยทำไมมันไม่งอก ดูข้าวเลยข้าวหายไปไหนหมด ทำไมมันไม่งอกเลย โอ้ยข้าวยังเป็นเม็ดอยู่ พี่น้องเอ้ยข้าวยังเป็นเม็ดอยู่ นะมันไม่งอกข้าวยังเป็นเม็ดอยู่ เดี๋ยวมันคงงอกเนาะ บรรยากาศทุ่งนานะคะทุ่งนายามเช้าค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองก็ขอให้ได้ทองค่ะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีมีชัยทุกคนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ